แมนยูสู้ต่อยื่น 70 ล้านแลกเอ็มบูโมมีรายงานจากเดียแอตแลนติกครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอสุดท้ายนะครับให้กับเบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อยในราคา 70 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวไบอันเอ็มบูโมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแมนยูยื่นมาหลายครั้งครับตั้งแต่ 45 ล้าน 55 ล้าน 60 ล้าน 65 ล้านแต่สุดท้ายเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดบอกว่าถ้าไม่ถึง 70 ไม่ต้องมาคุยกันครับซึ่งล่าสุดครับแมนยูก็ได้ยื่นข้อเสนอรอบสุดท้ายให้กับเบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อยนะครับบอกว่า 70 ล้านนี่คือครั้งสุดท้ายแล้วถ้าเอาก็เอาไม่เอาก็จะได้หันไปหานักเตะคนอื่นนะครับซึ่งก็ไม่รู้แหละว่าจะตกลงอย่างไรสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเพราะปีนี้เบรนท์ฟอร์ดก็เสียผู้เล่นไปเยอะมากรวมถึงโค้ชด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวอาจจะย้ายออกจากทีมก็คือวิซ่าครับซึ่งดังนั้นเนี่ยก็ว่ากันว่าเบรนท์ฟอร์ดอาจจะเลือกว่าจะปล่อยวิซ่าหรือจะปล่อยเอ็มบูโมแค่คนใดคนหนึ่งไม่งั้นเนี่ยปล่อยออกไปเยอะทีมแตกสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นเลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเอ็มบูโมเนี่ยพร้อมจะเล่นให้กับแมนยูครับไม่เลือกไปเล่นสเปอร์ตามนายเก่าอย่างโทมัสแฟรงค์ไปยอมเล่นแมนยูที่ไม่ได้เล่นบอลยุโรปเลยแต่เขาก็อยากจะมาเล่นให้กับสีเสื้อปีศาจแดงเนี่ยแต่สุดท้ายสโมสรมันยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้แล้วก็มีข่าวว่าเอลโมก็เริ่มหัวเสียแล้วว่าทำไม2สโมสรคุยกันช้าเหลือเกินเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันครับเพราะว่าคนรายงานข่าวนี้คือเดวิดออสตินครับซึ่งเป็นนักข่าว tier หนึ่งชื่อดังของเดียแอตแลนติกเลยซึ่งนักข่าวคนนี้ส่วนใหญ่ถ้าเล่นข่าวแมนยูเนี่ยไม่น่าพลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจนครับแมนยูยื่นข้อเสนอสุดท้ายจริงๆอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดว่าจะยอมรับหรือไม่เพราะนักเตะเนี่ยยอมรับเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับแมนยูมาตั้งนานแล้วครับอ่ะเดี๋ยวรอดูดีลนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ70 ล้านในที่นี้คือ 65 เงินต้นบวก 5 คือโบนัสนะครับไม่ใช่ 70 ล้านถ้วนก็คือ 65 บวก 5 นั่นเองซึ่งเป็นมูลค่าที่เบรนท์ฟอร์ดน่าจะยอมรับแต่สุดท้ายก็แล้วแต่เจ้าของนะครับแล้วแต่คนขายว่าเขาจะยอมหรือไม่ยอมก็เดี๋ยวตามกันต่อแฟนผีจะได้คลายกังวลหมดปัญหาหมดข้อสงสัยแล้วก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไปหาดีลใหม่จะได้ทำงานต่อเนื่องเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเก็บตัว pre-season กันแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ